โอเค ก็ใกล้ถึงเวลาสักทีนะครับผม จริงๆ คือเมื่อวานเนี่ยมันมี bug เนาะ คือไม่สามารถเล่นไอ้ Brainrot Invasion ได้นะครับ เล่นแล้วมันค้างไป ไม่งั้นคือ เดี๋ยวไปสรุปอัปเดต biome ใหม่ให้ตั้งนานแล้วเนาะเอาจริงๆผมไปดูมาแล้วนะครับผมว่า biome ใหม่มันคือ biome jungle นะครับผมเดี๋ยว เออรอถึงเวลาแป๊บหนึ่งแล้วกัน ผมน่าจะรอ buff ไอ้นี่เนาะเพราะว่ามอนค่อนข้างโหดนะครับผมแล้วก็สวนผมไม่ได้ตึงขนาดนั้นเนาะเดี๋ยวไปดูตอนที่ wave มันโผล่มานู่นแล้วกันนะครับ พอเตรียมอย่างหนึ่งไว้อยู่เป็น Riot Potion นะเหลือสามอันก็หวังว่าจะเก็บ secret ที่ใหม่ครบนะครับผมเพราะว่า ในจุดที่เป็นเอ่อ map สองกับ map หนึ่งเนี่ยครบไปแล้วนะ อันนี้มีแล้วนะครับ แต่แค่เป็นไม่ใช่ตัวธรรมดานะแวะดูเลย โอเคถึงเวลาแล้วลุยกันเลยดีกว่า เอ้ย คือจริงๆอยากรีบๆทำนะ แต่ว่าคือมันนานมากนะครับผม wave มัน ผมเล่นทั้งคืนนะ มันน่าจะผ่านได้ประมาณช่วงบ่ายๆครับผมแต่คือมัน bug ก็เลย <laughs> เออ <laughs> ไม่ได้เล่นต่อเนาะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า ผ่าน wave jungle แล้วมันเป็นยังไงนะครับผม เออ ทำไม wave นี้มันดูง่ายจังวะเนี่ย คือ wave ก่อนหน้านี่คือยากกว่านี้อีกนะ หรือเขาจะไปยัดอีกทีช่วงหลังๆ คือจริงๆไอ้ buff นี่อยู่นานนะห้านาทีอ่ะ เนี่ยผมชอบมากเลยแต่มันมีแค่ขั้นหนึ่งเนาะห้านาทีนี่นานมากนะครับผมคือทำอะไรได้หลายอย่างอ่ะ อ่านี่โผล่มาแล้ว แล้วเท่าไหร่เนี่ยบอส เจ็ดล้านโอ้โห wave สุดท้ายโคตรง่าย <laughs> เออ ข้ายอมรับในความสามารถของเจ้าเจ้าสามารถมาที่ดินแดนข้าได้เลยแล้วข้าจะเฝ้าดูนะ เออ <coughs> ครับพี่ชาย ในที่สุดว่ะ wave สุดท้ายโคตรง่าย What โอ้ มาแล้วครับผม ร่วงมาจากฟ้านี่ โอ้เออ เดี๋ยว <laughs> ทำไมมันทับผมเนี่ย โอเค The best จริงๆครับ ไป มาดูเลือดมอนกันดีกว่า โอ้ยไม่ได้เพิ่มเยอะนะโอเคแล้วที่นี่ก็มี สอง สาม ห้าตัวเอ๊ะ ทำไมตอนผมดูใน index มันเป็นหกวะเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยไปใส่ riot หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแสดงว่าหนึ่งในหกตัวที่ผมเลือกเนี่ยต้องมีสักตัวหนึ่งที่เป็นตัวผสมเนาะไม่ก็ น่าจะเป็นช่วงอีเวนต์นะครับอ่ะช่างมัน มันน่าจะมีห้าตัวแล้วกัน เราดูเลยครับผม potion potion เรา อุ้ยเรามี speed ด้วยเหรอ speed ทำอะไรได้เนี่ย ไม่เป็นไรเราเอา damage ก่อน เอ้ย ผมลืมเปลี่ยนการ์ดแป๊บนึงนะ อันนี้มันเป็นเซตตีบอสนะครับผม เอ่อ จะเอาเป็น อ่ะ ตัวนี้เนาะ ดีสุด เราซัดกันเลยครับ damage นี่ เพราะผมเพิ่งซัดไปสองอัน เอาช่างมัน <laughs> แล้วก็มี lucky นะครับ speed และสุดท้ายก็เป็น Riot จัดไป โอ้สิบนาทีเองเหรอ ทำไมเหมือนโชคมันตันสิบเจ็ดจริงเลยเนี่ย มันไม่ทะลุแล้วนะเนี่ย คิดว่าน่าจะพอนะ แต่แค่ไม่รู้ว่า เออ secret ใหม่มันมายากแค่ไหนเนาะ มานั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม <laughs> โอ้โห โอเค ผมว่า เอ่อ จำเป็นจะต้องเอาไอ้นี่ออกก่อนแหละ แล้วก็ใส่เป็น Secret Collection มันไม่ออกเลยอะ โอ้ นี่นะครับผม มันก็จะมีค้างๆอย่างนี้บ้างเนาะ ไม่ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ นี่นี่นี่มาแล้ว โอ้โห เปลี่ยนปุ๊บได้ปั๊บเลย Megalodino นี่ เราดูคร่าวๆกันเลย โอ้ เป็นไง ไม่อยากได้ตัวสีทองไงอยากได้ตัวธรรมดา เออ เดี๋ยวผมนั่งเฝ้าตรงนี้สักครึ่งชั่วโมงเลยนะ ไม่ต้องห่วง Riot ใช้ให้หมดเลยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยว เออคิดว่ากว่าจะอัปเดตอีกทีเนี่ย ช่วงนั้นน่าจะมี admin abuse เนาะ แล้วก็คงจะได้น้ำยา Riot มาเพิ่มนะครับ ก็ใช้ให้ครบ สามสิบ นาทีไปเลยแล้วกัน ขวดแรกผ่านไป ไม่ได้อะไรเลย <laughs> เออ อะไรครับเนี่ย คือจะว่ายังไงดีอะ เขาลดอัตราเกิดหรือยังไงกันนะ โอ้โห แต่สวนค่อนข้างตึงนะครับตอนนี้ โอเค ได้ได้ ฮ่า แล้วมันมีตั้งห้าตัว มันได้ตัวเดียว ดู index คร่าวๆก่อนก็ได้นะ ใน index น่าจะเห็นหน้าชัดกว่านะครับผม นี่เป็นตัวนี้ แต่ผมไม่รู้สีธรรมดาไง ผมก็ชอบสีทองตรงนี้แหละ มันไม่ค่อยเห็นสีเดิมนะ เออ ตัวอะไรอยากได้ตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูตรงไอ้นี่อีเวนต์หน่อยดีกว่า มีอะไรอัปเดตเพิ่มไหม อ๋อ มันมีไอ้นี่แล้วนี่นะ อ๋อ มันผมอัดช่วงดึกเนาะ แล้วคือดูครับ เมื่อวานเขาแจกเยอะเนาะ เขาก็เลย nerf เมล็ดตรงนี้ไปหมดเลย ว่ามันทานตะวันวันนี้สตรอเบอรี่ผมถามจริงเถอะ เออ เขาเหนียวไปไหนวะเนี่ย การ์ดรวมได้ไหม โอ้เยอะ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเค จริงๆอันนี้เป็นเซิร์ฟเก่าเนาะก็ถ้าใครติด เอ่อไม่สามารถเล่นได้ก็ต้องหาเซิร์ฟที่มัน สามแปดเก้าหนึ่ง ขึ้นไปนะครับ ดูที่บนขวานะมันค่อยอ่าเล่น wave Brainrot Invasion มาต่อได้แบบผมนะครับ พูดแล้วก็แก้เลยดีกว่า โอเค เมื่อกี้ก็ลองไปเปลี่ยนเซิร์ฟมาเนาะให้มันเป็นเซิร์ฟใหม่นะครับผม เออ เผื่อมันจะมีปัญหากับเซิร์ฟเวอร์เนาะ คือก็ สังเกตอย่างหนึ่งเลยคือมันลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็ <laughs> ที่เหลือก็ต้องมาดูนะครับว่าเอ่อ secret ตัวใหม่จะได้บ้างไหมนะ อีกยี่สิบนาทีนะ โอเค ขวดที่สองหมดไปนะครับผม ก็ได้มาเพิ่มนะ ได้มาเพิ่ม เป็นนี่ เอ่อโคนลีโอนะครับผม พี่กรวยของเราก็ไก่นะก็ไก่ เออ <laughs> กรวยใส่แว่นเนาะ แล้วก็ เป็นเมลามอต้านะครับก็ควรจะเป็นตัวอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อย่างที่บอกมันเป็นสีทองทองโครงกระดูกเหรอ เออ มันเหมือนพักโครงกระดูกเลยนะ น่าจะใช่นะครับผม แล้วก็ตัวที่เพิ่งได้มาล่าสุดเนาะ นี่ เขาชื่ออะไรต้องดูเนี่ย ลามอส ลามอสตาดิโน โอ้ น่าจะอ่านนี้นะ ขวดซอสนะครับผม แล้วเมื่อกี้ได้อะไรมาเนี่ย อ๋อ นี่นี่นี่มีสีนี้พอดี ก็ควรเป็นขวดซอสใช่ไหม เออ น่าจะใช่นะครับผม งั้นตอนนี้เราน่าจะขาดแค่ตัวเดียวเนาะ ก็คือเป็น อ่า ไม่ใช่ เป็นตัวนี้นะครับผม นี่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 น่าจะใช่นะ เดี๋ยวไปดูเงาก่อน ไม่ใช่แฮะ ขาดตัวนี้ครับตัวนี้ แสดงว่าไอ้ตัวหัวทีวีน่าจะเป็นตัวที่ต้องผสมเอานะ ผมคิดว่า โอ้ยไปตรงนี้เสียงมันดังจังวะเนี่ย เออ หรือหัวทีวีมันมีอยู่แล้ว แต่ผมไม่รู้วะ นี่ไม่แน่ใจนะครับ มันไม่ต้องขึ้นไปก็ได้มั้ง เออ ถ้างั้นมันก็น่าจะเป็นผสมกับสักตัวหนึ่งนะ เสียดายอ่ะ ผมนึกว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบเราสามารถหาได้นะครับผม แต่ถ้าไม่ใช่ถ้าผสมกับตัวอะไรนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อืมเอาเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน คือตอนนี้เราพยายามให้มัน เออ ได้ครบทั้งห้าตัวที่เราพอจะมั่นใจได้นะครับผม อันอื่นก็ไม่น่ามีเพิ่มแล้วนะ นี่มันครบหมดแล้วอะ ไปเดี๋ยวมารอขวดสุดท้ายกันดีกว่าว่า จะได้อะไรบ้างนะ โอเค สามสิบวิสุดท้ายวะ หมดเป็นที่เรียบร้อย อ่านี่โอ้พอเห็นสีแล้วเห็นไหมมันชัดเจนขึ้นมา ก็คือต้นอะไรแอปเปิลเหรอ ตัวอะไรวะเนี่ย แต่มันคือโครงกระดูกจริงด้วยนะ เออตอนแรกก็เดาอยู่นะครับมีมุมดีกว่านี้ไหมเนี่ย มานั่งดูหน่อยดีกว่า นี่ แล้วก็ พี่ซอสเหมือนเดิมพี่หลาม อืมพี่หลาม หมดแล้วแฮะไม่ได้อะตัวสุดท้ายอะ เออ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นอ่าไบโอใหม่เนาะ แล้วก็ มาเช็ค secret นิดๆหน่อยๆนะครับแต่มากกว่านี้อาจจะไม่ได้ทำคลิปแล้วนะเพราะว่าเออมาเล่นไปก็แค่มาฟาร์มตัว secret เพิ่มเนาะ <laughs> ซึ่ง อ่า เช็คพืชกันเลย ซึ่งถ้าจะมีอะไรก็ขอให้เป็นอัปเดตหน้าหรือว่าแก้บั๊กอะไรเพิ่มเติมแล้วกันนะครับหรือว่าจะเป็นไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่รู้แหละวิธีไหนที่ทำให้มันได้มาแต่ถ้าได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ครับจุ๊บๆ